สวัสดีครับทุกคนมาพบกับกินข้าวกับบูมครับผม เย้ อุ๊ยเฮ้ยอันนี้ underrate มากเลยว่ะ สว่าง สะอาด clean มันหาที่อื่นไม่ได้จริงๆมันแบบมันไม่เหมือนกับทุกร้านที่คุณกินมา วันนี้เราอยู่กันที่ตึกชื่อว่า One City Center นะครับ อันนี้เป็นตึกใหม่นะ สร้างโดย Raimon Land ซึ่งก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปนี้ กลางวันแสกๆแบบนี้นะฮะ เราพาทุกคนมากินอะไรง่าย ๆ เป็นแบบ มื้อเที่ยงทานเร็วๆดีกว่านะ ร้านอาหารที่เราจะพาไปกินอาจจะอยู่ข้างในนะครับ เป็นร้านราเมงนะ ไปดูกันดีกว่า お願いします。
お願いします。
<laughs> โอเค โอเคทุกคนเรามานั่งแล้วนะฮะ นี่ร้านนี้ชื่อว่า enishi ราเมงนะครับทุกคน เรียกว่าเป็นร้านสาขาของร้านราเมงชื่อดังจากโกเบประเทศญี่ปุ่น ร้านเนี้ยนะทุกคนผมเล่าให้ฟังก็คือเขาอะไปดังที่สิงคโปร์ก่อน เมนูดังของร้านเนี้ยนะเป็นราเมงแห้งเว้ยชื่อว่า enishi ดันดันเมนซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะแต่ว่าแบบว่าคอนเซปต์ของมันก็คือแบบปกติอะราเมงในแบบในญี่ปุ่นอะ ที่แบบฮิตที่สุดอะแน่นอนมันคือทงคตสึราเมงใช่ป่ะมันคือแบบราเมงน้ำซุปกระดูกหมูอะไรเงี้ยที่แบบน้ำซุปมีความแบบสีขาวๆนมๆอะไรเงี้ยใช่ป่ะแต่ว่าร้านเนี้ยเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันกำลังจะหมดยุคของทงคตสึราเมงแล้วเขาก็เลยเหมือนกับหาเมนูใหม่ๆที่มัน มาสร้างแบบมิติใหม่ๆของราเมงอะไรเงี้ย มันก็เลยเป็นเกิดเป็นเมนูนี้ขึ้นมา ดันดันเมนซึ่งผมเข้าใจว่ามันน่าจะถูกแปลงมาจากทันตัมเมนอีกทีหนึ่งนะทันตัมเมนมันจะเป็นผมขึ้นรูปให้ดูนะ ทันตัมเมนมันจะเป็นเหมือนแบบราเมงที่แบบ มีหมูผัดพริกอะใส่เข้าไปในราเมงด้วยอะแล้วก็จะแบบมีความแบบ spicy เผ็ดๆใช่ป่ะซึ่งจริงๆมันรากฐานมันอะมาจากเมนูตันตันเมนของจีนอีกทีหนึ่งแต่อันนี้ก็คือเหมือนแบบถูกแปลงมากลายเป็นดันดันเมนในแบบฉบับของร้าน ในร้านเนี่ยเดินเข้ามานะถ้าตาม step ปกติคือเราเข้ามาเนี่ยเราจะต้อง กากบาทสั่งเมนูก่อนต้องทำข้อสอบก่อนนะ ก็จะคือต้องเลือกเมนูที่เราอยากกิน ติ๊ก เครื่องดื่มอะไรให้เรียบร้อย จ่ายตังค์ตั้งแต่แคชเชียร์ข้างหน้าแล้วก็มานั่งที่โต๊ะนะครับเวลาเรามาเราก็จะนั่งหน้าเคาน์เตอร์แบบนี้เลยนะฮะนี่ มีพี่เชฟยืนทำให้ตรงหน้าครัวแบบนี้เลยหน้าเตาเลย ในร้านมีเมนูที่เรียบง่ายมากเลยมี3เมนูให้เลือก คือดันดันเมนอันนี้ที่บอกใช่ป่ะ แล้วก็มีดาชิราเมง แล้วก็จะมีโชยุราเมงนะแค่นี้จบซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะชิมทั้ง3เมนูเลย จะได้รู้ว่าแบบมาแล้วมันเป็นยังไงใครแบบทานแล้วจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยร้านนี้เขา ห้ามดูมือถือไประหว่างที่กินไปด้วยนะฮะ เขียนไว้เลย eating while looking at your mobile phone is prohibited การที่เรานั่งอยู่ข้างหน้าเคาน์เตอร์แบบนี้นะฮะ เราก็จะเห็นตั้งแต่กระบวนการที่เชฟเขาค่อยๆเอาเส้นลงไปลวกแบบข้างบนจะมีนาฬิกาจับเวลาด้วยนะ ทุกอย่างนี่คือควบคุมเป็นตัวเลขเป๊ะๆๆๆระหว่างที่รอนะฮะทุกคนผมแนะนำให้ทุกคนศึกษาวิธีการทานของ ร้านนี้ก่อนนะ คือนี่เขาเขียนเลยข้อ 1 รบกวนถ่ายรูปภายใน 20 วินาที เพราะว่าราเมงเดี๋ยวมันจะหายร้อนแล้วเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยนะครับ ข้อที่ 2 คือให้เอาช้อนหรือตะเกียบคนจากด้านล่างของชามประมาณ 5 ครั้งแล้วทาน อย่าเกิน 5 ครั้งนะ เดี๋ยวโดนดุ แล้วก็พอทานไประหว่างทางก็ให้ตอกไข่ออนเซนแล้วก็ชิมรสชาติที่เปลี่ยนไป แล้วก็บนโต๊ะเนี่ย เขาจะมีพวกเครื่องปรุงต่างๆด้วย ก็จะมีแบบน้ำส้มสายชู 2 ชนิดที่เขาบอกว่าอยากให้ลองแบบแอบใส่ลงไปนิดนึง เพื่อให้มันเปลี่ยนรสชาติไประหว่างทาง แล้วก็น้ำซุปอ่ะเขาจะแยกมา ดังนั้นอ่ะเวลากินเนี่ยก็คืออาจจะกินแบบแห้งก่อน แล้วก็ค่อยๆตักดาชิใส่ลงไปผสม แล้วก็ค่อยๆลองกินอะไรแบบนี้ แล้วสุดท้ายพอเรากินบะหมี่จบแล้วเขาจะมีข้าวมาให้ด้วยใช่ปะข้าวเนี่ยก็คือให้คลุกกับน้ำซุปหรือว่าน้ำซอสที่เหลืออยู่ แล้วก็ทานต่อเพราะให้ได้แบบรสชาติของตัวน้ำซุปที่คือเขาไม่อยากให้มันเหลือเข้าใจไหม เออ มาแล้ว ดันดัน เมนถ่ายรูปภายใน 20 วินาที เสร็จเวลาน้อย โอเคปะคน 5 ครั้งแล้วทานได้เลย เดี๋ยวผมขอชิมก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมค่อยอธิบายนะว่ามันคืออะไร เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่อร่อย เส้นดูดีโคตรๆดูดีโคตรๆ เฮ้ย ครีเอทีฟส่วนประกอบที่อยู่ในนี้นะฮะทุกคน มันจะมีหัวหอมใช่ไหมมีหอมเจียวอ่ะ fried onion อ่ะ แล้วก็มีผักดองญี่ปุ่นผสมกันนะ มีแบบ bean sprout ที่เป็นสีเขียวๆ แล้วก็มีเนื้อเป็ดที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ มีหมูสับที่ไปผัดมา แล้วก็มีเครื่องเทศ ซึ่งพอกินรวมๆกันแล้วมันดีมากเลยอ่ะ โห อร่อยว่ะ โห เส้นอย่างดี อร่อยง่ายมากเลย เป็นเมนูที่อร่อยง่ายมากเลย ผมคิดว่าทุกคนมาแล้วมันต้องชอบแน่ๆ แล้วก็จะมีให้เราเลือกได้นะ ว่าจะกินแบบไม่เผ็ดเลย ไม่ใส่พริกเลย หรือเผ็ดปานกลาง หรือเผ็ดมาก ผมกินแบบเผ็ดปานกลางอยู่ แล้วมันมีแบบหมูสามชั้นหั่นเป็นเต๋าแล้วก็ไปแบบย่างมาด้วยอ่ะ มีความแบบ burn ไฟนิด แล้วก็กินไประหว่างทางนะฮะ ให้เติมนี่ลงไปฮะ ไข่ออนเซนลงไปฮะ เพื่อทำให้รสชาติมัน creamy มากขึ้นนะโอ้ใส่ไข่ออนเซนแล้วดีดีดีขึ้นอีกอ่ะเฮ้ยแล้วไอ้ผักดองสีแดงนี่คือมันมาช่วยตัดรสชาติดีมากเลย มีเปรี้ยวๆนิดนึง เข้าใจแล้วว่าทำไม ไม่ให้ดูมือถือระหว่างกินหนึ่งเดี๋ยวมันไม่อร่อยสองคือ คุณควรจะโฟกัสกับรสชาติตรงนี้ เสียดายที่พี่บอมกับไอซ์ไม่ได้มาเนี่ย สองคนนั้นต้องชอบแน่ๆเลยอุ้ย ดาชิอร่อย น้ำซุปที่เขาเสิร์ฟมาคู่กันอ่ะมันเป็นแบบมันน่าจะ base มาจากปลาคัตสึโอะ ที่เป็นแบบ หน้าตาแบบนี้คัตสึโอะ เข้าใจแล้วทำไมต้องกินคู่กันเพราะว่ารสชาติในชามนี้มันหนักมากเลย พอกินกินไปมันเริ่มแบบเริ่มแน่นในปากใช่ป่ะกินไอ้ดาชิเข้าไปมันจะแบบเคลียร์ palate จริงๆแล้วในเซตเนี่ยทุกคนเขาจะให้ข้าวแบบนี้มาด้วยตัวข้าวมันจะเป็นข้าวที่โรยผงเครื่องเทศมาน่าจะเป็น feel แบบซันโชอ่ะซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะต้องกินกับน้ำซุป ที่อยู่ในนี้แต่น้ำซุปเนี่ยได้หมดไปแล้วเพราะเราได้ทำการกินไปจนเรียบร้อยแล้ว ลองชิมนิดนึงแล้วกัน มันจะเวอร์ไปไหมถ้าจะบอกว่าข้าวเปล่ายังอร่อยเลย ดี ดีเลยดี ตอนนี้คือทุกคนอาจจะเห็นว่าผม แบบมีเหงื่ออยู่บนหน้าใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วในตัวนี้คือเหงื่อแตก เหงื่อแตกทั้งตัว รู้สึกว่าผมชอบที่เชฟเขาค่อยๆบรรจงเรียงวัตถุดิบหลายๆอย่างลงไปบนหน้าราเมงเขาดูตั้งใจทำดีมากเลย
まず Japanese だし noodle のレギュラーです。
โอเค เรียบร้อยมา เมนูต่อมานะครับ Japanese Dashi Noodle ผมจะไม่ใช้คำว่าราเมงนะเพราะว่ามันไม่เหมือนราเมงเว้ยทุกคน ผมว่าผมพอเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงตั้งชื่อแบบนี้มันคือก๋วยเตี๋ยวญี่ปุ่นอยู่ในน้ำซุปดาชิน่ากินมากเลยเขาจะมีใส่เป็นหัวหอมสับนะฮะมีปวยเล้งนะมีเปลือกส้มยูสุโรยมาข้างบนด้วยแล้วก็มีเป็ด มีหมูสามชั้นชิมน้ำซุปก่อนตามธรรมเนียม เชดโดเชดโด คืออันนี้มันสว่างว่ะทุกคนแม่งเหมือนอยู่คนละโลกกันเลยอ่ะคืออันเมื่อกี้มันจะรสชาติเข้มข้นแล้วก็เต็มไปด้วย flavor ใช่ป่ะแต่อันนี้มันคือสว่างสะอาด clean มีกลิ่น smoke บางๆแล้วเส้นของเขานะมันจะมีความแบบอยู่ตรงกลางระหว่างโซบะกับราเมงอ่ะสังเกตจากสีอ่ะมันก็จะไม่ใช่สีเหมือนบะหมี่ไข่ทั่วไปอ่ะมันจะมีแบบกึ่งกึ่งโซบะนิดนึงอ่ะผมไม่รู้ไม่ออกแล้วก็ texture ก็เหมือนด้วยแต่มันไม่ได้แบบ นุ่มเหมือนโซบะมันจะมีความเหนียวแบบเส้นราเมงอยู่ ขอชิมเป็ดด้วย โหเป็ดทำมาแบบนุ่มเนียนกลิ่นดีมากกลิ่นไขมันเป็ดคือหอมมากเขาตั้งใจแล่บางด้วยให้มันไม่เหนียวให้มันทานง่ายหมูสามชั้นหมูสามชั้น หมูชาชูเขาก็ไม่แข็งเลยมันมีความแบบเคี้ยวสู้ฟันนะแต่ว่า มันไม่ได้เหนียวจนกัดไม่ขาดเป็น texture ที่พอดีมากๆแล้วไม่เหมือนเป็ดด้วยดีแล้วเขาใส่ใจมากเลยนะคือแม้แต่ปวยเล้งอะยังลวกมาแบบพอดีเป๊ะนารูโตะนารูโตะนารูโตะบางคนไม่รู้ว่าสิ่งนี้แม่งเรียกว่านารูโตะแต่ลูกชิ้นปลาเขาเรียกนารูโตะนะทุกคนเคยสังเกตไหมว่าอุซึมากินารูโตะมีไอ้กลมๆเนี่ยอยู่ตรงแก้มเขาอะ เพราะเหตุผลนี้แหละ แล้วก็แน่นอนว่า เรามากินราเมงเราต้องสั่งเวอร์ชันที่มีอาจิทามะด้วยนะอาจิทามะก็คือไข่ต้มน่าจะดองซีอิ๊วมาหรืออะไรสักอย่าง ดี ควรค่า ตรงกลางยังเป็นยางมะตูมอยู่เลย อร่อย เมนูสุดท้ายโชยุนั่นเองนะฮะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ใช้คำว่าโชยุราเมงนะ เขาใช้คำว่าโชยุเฉยๆ น้ำซุปตัวนี้คือแบบว่าเข้มมาเลยว่ะ อีกนิดนึงก็คือเกือบดำแล้วอะ โอ้ โอ้ คนละกลิ่นเลย เป็นกลิ่นแบบว่า มีความซีอิ๊วซีอิ๊ว มีความหมักหมักเพิ่มเข้ามา วิธีกินราเมงที่ถูกต้อง ชิมน้ำซุปก่อน โดยที่ไม่ต้องมีอย่างอื่น เฮ้ย อันนี้ underrate มากเลยว่ะ จริง ๆ มันแอบมีความคล้ายน้ำซุปเมื่อกี้มากเลยนะ แต่เพิ่มความเข้มข้นของโชยุเข้ามา มันเป็นความเค็มที่กำลังดีมากเลย คือหน้าตามันดูเค็มใช่ไหมหน้าตามันดูแบบซีอิ๊วอะแต่มันไม่ได้เค็มแบบที่คิดเว้ย มันแบบมันมีความหวานปลายๆมีความแบบ แอบมีความขมขมนิดๆด้วยเพื่อเหมือนแบบเพิ่มมิติให้มันอะเฮ้ยเข้าท่าเข้าท่ามากๆ พอกินกับเส้นแล้วรสชาติมันเปลี่ยนไปอีกแบบนึง ถ้าเกิดไม่ได้ชิมน้ำซุปเปล่าๆก่อนอะแล้วกินพร้อมเส้นเลยอะมันจะเหมือนกับมีรสชาติหลายๆอย่าง มิติหลายๆอย่างที่หายไปอะแต่พอกินน้ำซุปเปล่าๆก่อน มันจะรู้สึกได้ว่าแบบ เออเฮ้ยมันมีรสชาติเยอะแยะเต็มไปหมดเลยว่ะ แล้วที่เป็นแบบเป็นหนึ่งใน องค์ประกอบที่เพิ่มรสชาติมากๆเลยนะ คือไอ้หอมสับอ่ะ คือมันทั้งเพิ่ม texture เพิ่มรสชาติ เพิ่มกลิ่นที่ไม่ตีกับอย่างอื่น และไอหมูชาชูนี่นะ มันเข้ากับน้ำซุปนี้มาก คือตอนแรกเห็นเมนูมันแบบว่าไอตัวโชยุมันรูปเล็กกว่า เราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเขาอาจจะไม่เน้นมั้งอะไรเงี้ย แต่พอกินเข้าไป อร่อยเลย กินจบเรียบร้อยครับ ผมไม่อยากใช้คำว่ามันมีเมนูที่อร่อยที่สุดเลยว่ะ เพราะว่ามันแบบไอตัวบะหมี่แห้งอ่ะ กับบะหมี่น้ำอ่ะมันไม่ควรจะมาเทียบกันอ่ะนึกออกปะแต่ถ้าถามว่าใครมาครั้งแรกควรสั่งอะไร dan dan noodle ก่อน นี่มันเป็นเมนูพิเศษที่พิเศษจริงมันหาที่อื่นไม่ได้จริงมันแบบมันไม่เหมือนกับทุกร้านที่คุณกินมา แล้วพอกินจบอ่ะเราเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาไม่ใช้คำว่าราเมงเพราะมันไม่ใช่ราเมงเว้ยมันคือบะหมี่อีกชนิดหนึ่งนึกออกไหมในขณะเดียวกันไอตัวราเมงที่เป็นน้ำซุปของเขาอ่ะมันก็ไม่เหมือนกับราเมงที่แบบเราเคยกินร้านอื่นมา มันแบบ different kind นะในความรู้สึกเรานะ ส่วนน้ำซุปดาชิกับน้ำซุปโชยุถามว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน ผมว่าแล้วแต่ feel แล้วแต่วัน บางวันอยากได้สว่างสว่างเลย แน่นอนต้องไปน้ำใสแบบสีขาว แต่ถ้าเกิดบางวันอยากได้รสชาติเข้มข้นหน่อยก็มากินโชยุนะ ไม่ผิดเลยไม่มีอันไหนผิดเลย สั่งอันไหนก่อนก็ไม่ผิด แต่แค่อยากให้ชิม dan dan noodle ด้วยนะครับ จบเรียบร้อยสำหรับกินข้าวกับบูมวันนี้ ไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปต่อไป บ๊ายบาย